ผลไม้มงคล ผลไม้มงคล เก้า อย่าง เก้า ชนิด ผลไม้ที่เป็นสิริมงคล ควรนำถวายพระใช้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อชีวิตเจริญก้าวหน้า ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้น รู้หรือไม่ว่าการเลือกสรรคัดเลือกผลไม้ที่เป็นมงคล จะช่วยทำให้ชีวิตมีความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า ร่ำรวยมากยิ่งยิ่งขึ้น ด้วยการคัดสรรคัดเลือกแต่ผลไม้ที่ดีมีประโยชน์ทั้งด้านสุขภาพและเป็นชื่อผลไม้มีชื่อเป็นมงคลและมีความหมายที่เป็นมงคลอย่างยิ่งจะยิ่งช่วยส่งเสริมให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จในทุกอย่างที่ปรารถนาได้เป็นอย่างดีผลไม้ที่เป็นมงคลมีชื่อเป็นมงคลมีประโยชน์ทางด้านสุขภาพและมีความหมายที่ดีจะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นและประสบความสำเร็จในชีวิตได้เป็นอย่างดีด้วยการนำผลไม้ที่เป็นมงคลใช้ถวายกราบไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยส่งเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตของเราได้เป็นอย่างดีเรามาดูกันเลยว่าผลไม้มงคลทั้งเก้าอย่างมีอะไรกันบ้างดังต่อไปนี้ หนึ่ง ส้ม ส้มมีความหมายถึงโชคลาภประสบแต่สิ่งดีๆในชีวิตเชื่อกันว่าส้มเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีร่ำรวยเงินทองเชื่อว่าเมื่อนำส้มถวายพระกราบไหว้ถวายพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งผลทำให้ชีวิตโชคดีและร่ำรวย สอง แอปเปิล แอปเปิลหมายถึงการมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงอายุยืนยาวเชื่อกันว่าแอปเปิลช่วยให้สุขภาพดีไม่มีโรคภัยไข้เจ็บฉะนั้นเมื่อนำแอปเปิลกราบไหว้ถวายพระหรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อว่าส่งผลทำให้สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สาม สาลี่ สาลี่หมายถึงความมั่นคงคุณงามความดีศีลธรรมการรักษาคุณงามความดีเหมือนเกลือรักษาความเค็มเชื่อกันว่าเมื่อนำสาลี่กราบไหว้ถวายพระหรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งผลทำให้มีโชคลาภและพบเจอแต่เรื่องดีๆ สี่ ทับทิม ทับทิมมีความหมายถึงครอบครัวอบอุ่นไม่ขัดแย้งให้มีลูกชายมากๆเชื่อกันว่าเมื่อนำทับทิมกราบไหว้ถวายพระหรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งผลทำให้ครอบครัวอบอุ่นไม่มีเรื่องขัดแย้งบาดหมางกัน ห้า กล้วย กล้วยมีความหมายถึงให้มีลูกหลาน มากๆมีบริวารที่ดีเชื่อกันว่าเมื่อทำบุญถวายพระเมื่อกราบไหว้ถวายพระหรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยกล้วยจะส่งผลทำให้มีบริวารดีมีบุตรสืบสกุลกวักโชคกวักลาภเข้าบ้านหกองุ่นองุ่นมีความหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทางด้านหน้าที่การงานและชีวิตครอบครัวเชื่อกันว่าเมื่อทำบุญเมื่อกราบไหว้ถวายพระหรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยองุ่นจะส่งผลทำให้ชีวิตมีความเพิ่มพูนมีความเจริญก้าวหน้าเจ็ดสับปะรดสับปะรดมีรูปลักษณ์ที่คล้ายๆดวงตารอบตัวจึงหมายถึงการมีสายตาก้าวไกลมีความรอบรู้จึงเชื่อกันว่าเมื่อนำสับปะรดกราบไหว้ถวายพระหรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยสับปะรดแล้วจะส่งผลทำให้ชีวิตเกิดความรอบคอบรอบรู้และมองการไกลแปดลิ้นจี่ลิ้นจี่มีความหมายถึงความเป็นสิริมงคลส่งเสริมสิริมงคลในชีวิตเป็นผลไม้ชั้นสูงใช้ในงานต่างๆของขุนนางชั้นสูงตั้งแต่โบราณลิ้นจี่เป็นผลไม้มงคลที่มีสีแดงสดซึ่งในวัฒนธรรมของคนจีนสีแดงเป็นสีแห่งความเป็นสิริมงคลจึงเชื่อว่าเมื่อนำลิ้นจี่กราบไหว้ถวายพระหรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยลิ้นจี่จะส่งผลทำให้ช่วยส่งเสริมสิริมงคลในชีวิตเก้าลูกพลับลูกพลับพลับบางตำรามีความหมายแฝงว่าจิตใจหนักแน่นแน่วแน่บางตำราจึงเชื่อกันว่าลูกพลับจะช่วยเสริมสร้างความหนักแน่นมั่นคงขยันหมั่นเพียรลูกพลับจึงนำมาใช้บูชาไหว้พระเพื่อเป็นสื่อขอพรให้พ้นอุปสรรคต่างๆนานาได้อย่างราบรื่น
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ
ผลไม้มง